สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็วันนี้แวะมาทักทายอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะเห็นหน้าจิ๊บบ่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ทุกอย่างอยู่ตัวแล้วค่ะ มีเลยค่ะเป็นของตัวเอง มีคนทำงานแทนให้ก็เลย ว่างบ้างนะคะ จากที่หักโหมทำงานหนักมานานก็ มีเวลาแล้วค่ะ ก็เลย รวบยอดทีเดียวนะคะ มาอัด Socialcam ขอบคุณลูกค้าแนะนำสินค้าแล้วก็ทุกๆอย่างนะคะที่ หลายๆคนส่งข้อความมาถามจิ๊บหรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างว่าจะใช้ตัวไหนหรืออะไรยังไงนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเดี๋ยววันนี้จะพูดเรื่องครีมแล้วก็พูดเรื่องอาหารผิวทีเดียวเลยนะคะ ก็คือครีมเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนผิว ผิวหน้ามีสิว มีสิวมีรูขุมขนกว้าง สิวอุดตันมีนะคะ อันดับแรกที่จะต้องใช้เนี่ยนะคะโทนเนอร์ day cream night cream แล้วก็ถ้าเป็นพวกหลุมสิวเนี่ยจิ๊บแนะนำไม่ใช้พลาเซนต้านะคะ เพราะว่าพลาเซนต้าเนี่ยมีส่วนผสมของ รกพืชนะคะ ช่วยเร่งการฟื้นฟูผิวที่ถูกทำลาย ก็คือพวกหลุมสิว หลุมสิวเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ เกิดจากสิวหัวหนองค่ะ ที่ถูกหนองกินเข้าไปในเนื้อแล้วมันก็เป็นหลุมนะคะ ก็คือตัวนี้จะไปซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่สึกหรอนะคะ ให้มันกลับมาตื้นขึ้นได้ แต่ว่าอาจจะไม่ ถ้าลึกมากนี่คงอาจจะไม่เต่งขึ้นมานะคะ แล้วก็ เหมาะ เออพลาเซนต้าเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อายุอืมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นะคะ ก็ควรจะต้องใช้พลาเซนต้าแล้ว เพราะว่าเริ่มมีริ้วรอยแรกเริ่มนะ แล้วพลาเซนต้าเนี่ยเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับผิวที่ โดนครีมที่ค่อนข้างแรงหรือว่าเป็นพวกครีมแบบประหลอดหรืออะไรอย่างนี้มานะคะ ใช้พลาเซนต้าเนี่ยเขาก็จะสร้างเซลล์ที่ถูกทำลายขึ้นมาใหม่ได้เหมือนกัน ก็คือตัวนี้ top มากค่ะ ก็และส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย อายุ สามสิบ ขึ้นไปเนี่ย จิ๊บขอแนะนำเป็นเซต เอ่อที่เป็น day cream night cream แล้วก็เป็นตัวโบท็อกนะคะ ส่วนโบท็อกเนี่ยจะบอกว่า เอ่อคุณคุณสมบัติค่อนข้างจะเลิศมาก ก็คือพวกแบบร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เล็บหัก <laughs> ร่องแก้มตรงเนี้ยเห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีเนี่ย ตรงนี้จะตื้นขึ้นมา แทบไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์เลย แต่ว่าใช้เวลานิดนึงนะคะ ก็แนะนำเป็นโบท็อกค่ะ ถ้าอายุ สามสิบ ขึ้นไป เพราะว่าพลาเซนต้าจะเริ่มไม่เห็นผลนะคะ อันนี้จิ๊บต้องบอกตรงๆเลย แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือสำหรับคนที่เป็นกระฝ้าหรือว่าจุดดำด่างดำเยอะๆอะค่ะ ก็ถ้าเป็นกระฝ้าเนี่ยก็คือยืนพื้นของเราทุกชุดจะต้องใช้ day night ค่ะ เพราะว่า day night ของเราเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ขาวใสตัวอื่นเนี่ยจะช่วยเรื่องฟื้นฟูซ่อมแซมหรืออะไรอย่างนี้ไปนะคะ แต่ว่า day night เราจะช่วยเรื่องขาวใสอย่างเดียว แล้วก็ถ้าเป็นคนที่มีกระมีฝ้าก็ต้องมี day night toner แล้วก็โอตาเซรั่มนะคะ เป็นตัวลดกระฝ้านะคะ ก็คือสมมุติว่ามีกระจิ๊บไม่มีนะคะ สมมติกระอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็บีบบีบครีมอะค่ะนะคะ แล้วก็นวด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 ตรงกระหรือว่ารอยดำนะคะ จะจางไปเร็วมากๆ สองอาทิตย์ แล้วก็ไม่มีอันตรายกับผิวแน่นอน ไม่เชื่อลอง ตรวจเช็คอะไรกันดูได้เลยนะคะ แล้วตัวนี้ล้ำตรงที่คนท้องสามารถใช้ได้ด้วยค่ะ เพราะว่าไม่มีอันตรายเลยนะคะ และสำหรับคนที่ผิวหน้าดีอยู่แล้ว แต่แค่อยากให้มันเต่งตึงเปล่งปลั่งหรือว่าเด้งๆนะคะ จิ๊บแนะนำเป็นพาเซนต้ากับครีมกันแดดค่ะ สองตัวนี้เลิศมาก สองตัวนี้จะช่วยกันทำงานแบบว่าให้ พาเซนต้าก็จะทำให้ผิวดูมีน้ำในผิวเปล่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือจิ๊บไม่ได้ทารองพื้นไม่ได้ทาอะไรคือทาครีมกันแดดแล้วก็ แป้งฝุ่นนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ ตัวพาเซนต้ากับตัวกันแดดเนี่ยสองตัวนี้ก็เลิศแล้วนะคะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาผิวหน้า เมื่อก่อนจะมีปัญหาผิวหน้าเยอะ แต่ว่าด้วยตัวเองทำครีมมาสี่ปีแล้วใช้ของตัวเองอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ สาบานต่อหน้าพระฝนกำลังจะตกนะคะ ให้ฟ้าผ่าเลยก็ได้ใช้แต่ครีมตัวเองจริงค่ะ ก็ จะบอกว่าเห็นผลค่อนข้างชัดเจนนะคะ ทุกวันนี้ที่ผิวหน้าดีได้เพราะว่าครีมตัวเองเท่านั้นค่ะ ไม่ได้ใช้ครีมคนอื่นเลย หรือว่าแบรนด์อะไร counter brand ก็ไม่ได้ใช้ค่ะ ใช้แต่เครื่องสำอาง counter brand นะคะ แล้วก็จะบอกอีกนิดนึงว่าเออลาเพอบองกำลังมีอาหารผิวกับตัวกระชับสัดส่วนนะคะ ตัวกระชับสัดส่วนนี่เลิศมากคือความลับของพี่นิมเลย ที่พี่นิมผอมลงหลังจากที่คลอดลูกนะคะ จิ๊บเองก็ผอมลงค่ะ ถ้าเกิดใครรู้จักจิ๊บจะรู้ว่าเมื่อก่อนจิ๊บอวบมาก แต่ตอนนี้ผอมลงมาก็เยอะนะคะ แล้วผอมแต่ไม่โทรมด้วยค่ะ เพราะว่าของเราไม่ได้มีตัวที่ไปลดการอยากอาหารนะคะ แต่เป็นตัวที่ไปดักแป้งน้ำตาลไขมัน แล้วก็ช่วยบีบกระเพาะให้เล็กลงค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เห็นผลแบบสมมติกินไปอาทิตย์นึงอุ้ยน้ำหนักลงพรวดพราดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจะค่อยๆลงค่อยๆลงเพราะว่าเราลงแบบสวยๆนะคะ ถ้าลงพรวดพราดมันจะไม่สวยค่ะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเสร็จนะจะเอามาให้ดูแน่นอน ส่วนอาหารผิวเนี่ยกินเข้าไปแล้วมีออร่าค่ะ เวลาโดนแดดเนี่ยผิวจะผ่องเปล่งปลั่งมากไม่โดนก็ผ่องนะคะ ก็คือจิ๊บไม่ใช่คนขาวเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ก็ผิวดีขึ้นแล้วก็แล้วก็เปล่งปลั่งด้วยเนี่ยเพราะว่าทานตัวนี้นะคะ ก็มันเป็นคอลลาเจนค่ะแต่ของเราเป็นคอลลาเจนแบบเม็ดนะคะ ไม่ใช่แบบน้ำ พกพาสะดวกแล้วก็รับรองว่าราคาเป็นที่ถูกใจแน่นอนค่ะ แล้วก็เห็นผลที่หนึ่งกระปุกล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยติดตามด้วยเนาะ ตอนนี้ห้านาทีกว่าแล้ว แล้วเดี๋ยวยังไงว่างๆอัดคลิปใหม่นะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย